จะมารีวิวนะคะ เป็ดกับ watermelon แต่อีกอันนึงกินไปแล้ว
โอเคค่ะ ไหนดูซิมันเป็นยังไง watermelon แกะออกมาแล้ว ว้าว ก็คือลายมันจะอยู่ที่ห่อมันนั่นเองนะคะ แกะออกมาก็จะมีแต่เป็นให้ดูหน่อย เป็นเยลลี่
ดม ดมเลยค่ะ
แบบนี้เลยค่ะ ลองกินไหมมันกลิ่นอะไรเหรอคะ
เหมือนว่าได้กลิ่นน้ำยาเลย
watermelon หรือเปล่ากลิ่นเหมือน watermelon เลยลองกินสิ อุ้ยข้างในมีไส้ ไหนดูไส้สิ
รสสตรอเบอรี่กับรสโลค่าเอ้ยรสอะไรนะ
ถือดีๆ อันนี้เป็นรสอะไรคะรสสตรอเบอรี่เหรอคะ
ใช่
อ่ะลองกินดูดิอร่อยไหมอ่ะ อืม ของจริงมันจะมีไส้ของปลอมจะไม่มีไส้ใช่ไหมเขาว่ากันแบบนั้นนะ อันนี้ลูกละ20 บาทเราซื้อที่หน้าปากซอยเนาะ นะเปรี้ยวเหรอฮะอ๋อรส
เปรี้ยวนะ
watermelon ก็จะเปรี้ยวเนาะอันนี้เป็นรสเป็ดรสเป็ดไม่ใช่รสเป็ด อันนี้เป็นรูปเป็ดเนาะ รูปโลกเมื่อกี้นี้กินไปแล้วเหรอ ดูสิ โอ้ my god โอเคจ้ะอ่ะ กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย